สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับและวันนี้อาโอพาพี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทนะครับผมมาฉลองนะครับ ฉลองในเรื่องโอกาสอะไรครับพี่ออมเล็ต
ไอติมค่ะ
ไม่ใช่ฉลองเรื่องในโอกาส
สอบสุด
สอบสุดที่ไหนแล้วสอบเสร็จ
สอบเสร็จ
<laughs> พามาเลี้ยงไอติมกันนะครับผมไปเลยไป โอ้โหพี่ออมเล็ตเขาก็เล่นมุกเป็นนะสอบสุด
อันนี้ออมเล็ตไม่ได้เล่นมุกนะ
ออมเล็ตหลุดจริงใช่ไหม นี่อ้าวไอติม
อยากกินไมโลแต่ไม่พอ
ไม่พอนะสิโอมีให้แค่20 บาทอะ
งั้นออมเล็ตด้วย
โอยืมเงินออมเล็ตมาซื้อไอติมให้ออมเล็ตอะเป็นไงล่ะเอาระวังหนีบมือกันนะ อุ้ยพี่เนยได้2 อันเลยเหรอมันจะละลายหรือเปล่าเดี๋ยวโอให้กินเลยนะ
ไม่เอาอันนี้ดีกว่าไม่เอา
อยากกินอะไร
ไม่สบายอยู่กินไม่ได้
มีไมโลใครกินไม่ได้ใครไม่สบาย
ออมเล็ตแต่ออมเล็ตกินตลอด
อ้าวไม่สบายก็อด
ออมเล็ตแต่เฉลยไม่ค่อยน่าสบาย
เอาไป2 อันเลยเหรอพี่ออมเล็ต ฮะเดี๋ยวเราจะกินกันตรงนี้เลยนะกินหมดเหรอ2 แท่งอ่ะ ฮะ ไปเอาที่เป็น10 บาทดีกว่าแท่งเดียว
ไม่เอาเอาวันนี้นะเอาเงินออมเล็ตนะ
ไม่ได้เงินงั้นโอไม่คืนนะถ้าเงินออมเล็ตอ่ะ งั้นอันนี้ต้องกลับไปกินบ้านซึ่งถ้าเรากลับบ้านเราก็ไม่รู้ว่าพ่อเอ็มกับแม่อูจะให้กินไอติมหรือเปล่าเพราะยังไม่กินข้าว
ใช่แม่อุ้ยเคยให้ออมเล็ตกินไอติ
โอเคงั้นเรากลับไปขายที่บ้านนะโอเคนะ ไอกินตรงนี้มันละลาย
แล้วก็ไม่ มันไม่ละลายออมเล็ตกินแกะทั้งสองแล้ว
โอเคครับผมดูคนดื้อนะเอาไปอยากกินก็เอาไปจัดให้ตามใจครับผม
Okay.
ฉลองนะครับผมคนผีบ้า เอาไปจ่ายเงินเร็วไป ใครไปจ่ายเงินให้หน่อยเร็ว ไปจ่ายเงินครับ ดื้อนะกิน2 แท่งนะครับผมไม่หมดไม่ให้กลับบ้านเนาะของน้องเฌอเบ็ทด้วย ทั้งคู่เลยเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม มีนี่ครับ โอเคป่ะมาทุกคนตามมา นี่ครับผมโทษฐานคนดื้อนะไม่ฟังนะคอยดูนะละลายหกเลอะเสื้อนะจัดการเองครับ ถือว่าเตือนแล้วครับแต่เราให้อิสระครับไม่บังคับครับ ไปนั่งกินไอติมไป มีความสุข
หนูไม่ทีนี้ขอได้หน่อย
กิน2 แท่งมีความสุขแกะ2 แท่งเลยไหมหรือแท่งเดียว อีกแท่งหนึ่งก็ปล่อยละลายเหรอ โอ้โหดูพี่ออมเล็ตครับดูพี่ออมเล็ต
พี่แม่คำตามหนูมา
หนูโมโห
หนูก็ทำแบบนี้
หนูโมโหพี่ออมเล็ตใช่ไหม
ไม่ใช่
ตอนนั้นน่ะหนูงอนพี่ออมเล็ตหนูก็เลยกินอย่างนั้น โอ้
พี่ออมเล็ตได้ของดีกว่า
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมไม่ควรเอาตามเลียนแบบนะครับดูพี่ออมเล็ต สอนน้องนะน้องก็ทำตามปากเลอะแล้วดูสิ เลอะหกใส่กระโปรงหกใส่กางเกงเตรียมตัวโดนไม้เรียวนะครับบอกไว้ก่อนนะครับถือว่าเตือนแล้วนะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะครับผม มันเย็นชื่นใจใช่ไหมครับ กินไม่หมดห้ามกลับบ้านนะครับ2แท่งอีกแท่งไม่ให้เอากลับมาครับ กินให้หมดโอ้ยเสียวฟันอ่ะดิ้นเสียงพี่อเมริกาแล้วเสียวฟันมากเลยอ่ะ โอ้โหดูแต่ละคนสิ ไหนลองกินแบบมีความสุขทั้งสองคนพร้อมกันเร็ว1 2 3ทำยิ้มหวาน โอ้โหไม่มีใครมีความสุขเลยอะวันหลังไม่พามากินแล้วดีกว่าอุตส่าห์ฉลองปิดเทอมด้วยไอติมนะ มีความสุขที่สุดในโลกเลยเหรอโอ้โหเก่งมากเลยนะครับผม ไอติมรสอะไรครับรีวิวให้เพื่อนๆหน่อยสิ โคล่านะครับผมระวังกางเกงในโผล่นะ มี นี่เด็กแกล้งน้องแล้วเอาดิเอาสิ ตีกันไหมอยากต่อยกันไหม เอาไหมเอาให้พ่อเอ็มซื้อนวมให้เอาไหม เอาไหมต่อยกับพี่ออมเล็ตไหม ทำไมอ่ะ ก็เห็นชอบทะเลาะกันเป็นพี่น้องกันไม่รักกันน่ะรักกันไหมสรุป รักกันลองหอมแก้มกันสิ รักกันลองกินไอติมของกันละกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไขว้มือด้วยโอ้โหน่ารักจังเลยโอ้โหเก่งมากเลยครับผม
หยดแล้วหยดแล้ว
หมดแล้วนะครับไปรีบกินให้หมดนะ เฮ้ยเอาก็หิวนะมีใครจะแบ่งเอาอีกแท่งไหม
อร่อย
กินสิ พี่ออมเล็ตเขาแกะอันที่2แล้วครับผม โอ้โห happy ไหม เหมือน Slurpee เราไม่ได้กิน Slurpee เลยวันนั้นอะ
ไปอ่ะ
ไอ้น้ำที่หนูกินในเซเว่นอะตอนนั้นอะที่หนูว่ามันมีด้วยเหรอในเซเว่นอะที่พี่ออมเล็ตซื้อมา อร่อยไหมอร่อยมากเลยนะครับผม เอาวางไว้ข้างล่างน้องเฌอเบ็ทเอาวางไว้ข้างล่างโอเค โอ้ยเย็นเย็นเย็นไม่ไหวละ เย็นมากพี่ออมเล็ตเคี้ยวเพลินๆเลยครับ โอ้โห น้องเฌอเบ็ทมันมีอะไรติดเอาออกให้ <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
น้อง เอาแล้วกินจริงเอา
ถ้าโอกินจริงหนูร้องไห้ไหม
ไม่ยอม
แล้วขอกิน ขี้งกอ่ะ พี่เห็นว่าถ้าโอกินจริงน้องเฌอเบ็ทร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
กินจริงนะ ให้กินไหม กินจริงนะ ไม่กินแล้วน้องเฌอเบ็ท ขี้งก
ไม่
พี่เก็บ
พี่เบย์พี่เบย์ให้เอา
ไม่ได้ให้
พี่เบย์จะให้เอา
นี่เขาจะหลอกกินฟรีต่างหากแล้ว หกใส่เสื้อนะ
พี่ไม่กินพี่ไม่ได้เป็นคนร้ายขนาดนั้น
ก้มก้ม ใครทำหกนะใส่กระโปรงนะซักเองนะ ในอูไม่ซักให้แล้วนะ นี่นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กับร้านกับพี่เยอะกับเขาใครให้ช่วยกันเก็บ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ออมเล็ตไม่พูดเลยพี่ออมเล็ตไม่ทำงานเลย
ออมเล็ตนี่พูดทุกที่เลยโอ
พูดทุกทีเลยเหรอแล้วที่ทำไมทีนี้พูดไม่ได้ฮะ
อยู่
กินอยู่นะน้องเฌอเบ็ทก็กินอยู่ใช่ไหมโอ้โหโอเคนะครับผม
ที่หนูพูดด้วย
บ๊ายบาย